สวัสดีครับทุกคน คนรักสติมาแล้ว มีเวลา สอง นาทีไหมครับ เยี่ยมเลย งั้นเรามาดู สิบสี่ วิธีง่ายๆ ฝึกสติแบบเร็วที่จะพาคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันกัน ข้อแรก หายใจลึกๆ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกยาวยาวนาวกลั้นไว้สักครู่ แล้วค่อยผ่อนลมหายใจออกทางปาก รู้สึกดีขึ้นไหมครับ ข้อ สอง สัมผัสพื้น สังเกตความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น รู้สึกถึงการเชื่อมต่อ ข้อ สาม ใช้ประสาทสัมผัส ตอนนี้คุณเห็นอะไร ได้ยินอะไร ได้กลิ่นอะไร ลิ้มรสอะไร และสัมผัสอะไรบ้าง แค่สังเกตเฉย ข้อ สี่ สแกนร่างกาย เริ่มตั้งแต่ปลายเท้าไหลขึ้นมา สังเกตความตึงเครียดและปล่อยมันไป ห้า ฝึกขอบคุณนึกถึง สาม สิ่งที่คุณรู้ขอบคุณจะเปลี่ยนความของคุณทันที ข้อท่องบนคำพูดที่ทำให้สงบ เช่นฉันอยู่ตรงนี้ หรือฉันสงบ มันจะทำให้จิตใจของคุณนิ่งขึ้น ข้อ เจ็ด ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงฝน เสียงคลื่น หลับตาลงแล้วดื่มด่ำกับมัน ข้อ แปด ยืดเส้นยืดสายการยืดเส้นยืดสายง่ายๆ สามารถคลายความตึงเครียดทางร่างกาย และช่วยให้คุณมีสมาธิ ข้อ เก้า กินอย่างมีสติ ลิ้มรสอาหารแต่ละคำสังเกตรสชาติและเนื้อสัมผัสอยู่กับมื้ออาหารของคุณ ข้อ สิบ เขียนบันทึกเขียนความคิดของคุณลงไป มันจะช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งและมีความชัดเจน ข้อ สิบเอ็ด เดินอย่างมีสติ รู้สึกถึงแต่ละก้าวพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเดินอย่างมีจุดมุ่งหมาย ข้อ สิบสอง พักจากดิจิทัลวางโทรศัพท์ลงสักพัก ตัดการเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมต่อกับตัวเอง ข้อ สิบสาม นั่งสมาธิแบบมีคนนำใช้แอปหรือวิดีโอออนไลน์เพื่อนำทางคุณ แค่ไม่กี่นาทีก็ได้มหัศจรรย์ และสุดท้ายข้อ สิบสี่ ยิ้ม แม้ว่าคุณจะไม่อยากยิ้มก็ตาม การยิ้มจะปล่อยสารเอนดอร์ฟินและทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสี่ วิธีง่ายๆ ฝึกสติใน สอง นาที นำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ และฝึกฝนทุกวันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ นมัส มัสเต.